หน้า12 อ่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะ ทำไมว่าเอาสัก3คนดี
P12
ไม่เขียนเพราะว่าเดี๋ยวมัน เพราะพวกเราเรียนไวมากนะปกติอันนี้ กายจิตวิญญาณสามเหลี่ยมนี่ต้องประมาณสักนึงนะตอนเย็นถึงจะสอน
ต้อง P12 เลยไปแล้ว
วันนี้เดี๋ยวเอาบ่ายนี้เอาจบตรงนี้ก็ได้แล้วไม่เป็นไร
P12 ดูตรงเนี้ย เนี่ยกายจิตวิญญาณ
มันเริ่มโฟกัสลงไปทีละตัวละตัวแล้ว สอง
ไม่ใช่พี่ 21วะคุณ
หน้า21เหรอคะ
ต่อไปใครจะยกตัวอย่างยกมือขึ้น อันนี้คุณอะไรนะ คุณเบียร์คุณเดียคุณเดียนี่อันนี้นะ1981นะ1981และอะไร
ทำไมของเราเป็น
0417อันนี้ก็ 1981 03 13 อันนี้ผลรวมได้เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวลองฟังเขาก่อน ทำไมเป็นแบบนี้
เอาสีน้ำเงินนะ3114แล้วก็268โอเคโอ้จริงๆเราจะไม่ยังขาดอันนี้ยังไม่ได้สรุปเลยเนี่ย ยังไม่เลยตอนเย็น ตอนเช้าเราเรียนไปแล้วดูปีเปลี่ยนแล้วนะ ปีดูเดือนเปลี่ยนเดือนดูเวลาเป็นวันใช่ไหมแต่ตอนนี้ไอเดือนกับวันเราไม่เอาเราเอาแต่ปีพอละนะปีนี้เดือนเมษาผ่านไปได้ยัง ผ่านไปแล้วนะ ผ่านไปแล้ว แสดงของเขานี่ปีเท่าไหร่ตอนนี้2023 04 17ใช่ไหมอันนี้ก็2023 03 13ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่เราแค่ปีมาละ ผลลัพธ์อันนี้เท่าไหร่7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 19มาตรงนี้19เป็นเท่าไหร่11 1 9 1 1อันนี้ก็7บวก3เป็นเท่าไหร่10 13เป็น14เป็น1 4 5ทุกคนให้เขียนมาออกแบบได้สไตล์นี้เดี๋ยวดูให้จบจะมาเขียนทีเดียวเลยแล้วก็เดี๋ยวให้พวกเราอันนี้นะ โอเคมาดู อันนี้เป็นด้านนี้เป็นกาย ในด้านนี้เป็นจิต ด้านนี้เป็นวิญญาณ อันนี้ก็เหมือนกันกาย ด้านบวกด้านลบนะจิตวิญญาณ กายจิตวิญญาณสามเหลี่ยมแต่ละช่องเนี่ยมันมี1ปีอันนี้ก็1ปี1ปี2ปี3ปี4ปี5ปี6ปี7ปี8ปี9ปี1ช่อง มีกี่ปีนะทั้งหมด9ปี1รอบ
12 เดือน
12เดือน1ช่องเนี่ย12เดือนนะโอเคเราก็จะเอาอะไรเนี่ย รหัสชีวิตของเราเนี่ยมาใส่ไว้ตรงนี้ เลข4เดี๋ยวนะ เลข4มาไว้ตรงนี้เห็นไหมชีวิตของเราอันนี้รหัสชีวิตปีลบเลขอะไร8โอเคนะมาถึงนี้เข้าใจไหม เข้าใจนะแต่มาไปช้าๆหน่อยนะ4ก็ขึ้นมานี่เป็นอะไรนะ5แล้วก็เลขอะไรนะ6 7 8 9ต่อไปเป็นเลขอะไรนะ1 2 3 4นะ4 5 6 7 8 9 1 2 3 4มารอบหนึ่งอันนี้มัน8แล้วแล้วต่อ9 1 2 3 4 5 6 7ก็เอามาเวียนไปถ้าใครเลขอะไรนะถ้าใครเลข3ก็เอาเลข3มาตั้งใครเลข2ก็เอาเลข2มาตั้ง เอารหัสชีวิตเรามาตั้งตรงหัวมุมมุมไหน มุมขวามุมซ้ายของอาตมานะถ้าพวกเรานี่มุมไหนมุมซ้ายมุมหัวมุมตรงนี้ แล้วมาเรามาดูเลข1นี่อยู่ตรงไหนเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยปีนี้เลข1อยู่ตรงไหน เนี่ยอยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยปีนี้แล้วเลข5อยู่ตรงไหน เลข5อยู่ตรงนี้ เห็นไหมมันจะ ตรงกันเลย มุมอะไรนะเลข1กับเลข5เนี่ยจะตรงกันอย่างเลข8กับเลข4เนี่ยก็จะตรงกันนะรหัสชีวิตเราอันนี้เป็นปัจจุบันนะ ปัจจุบันเดี๋ยวนี้สมมติว่าเดือน4มาจนถึงเดือนตุลากี่เดือนแล้วตอนนี้กี่เดือนละ ฮะ
6 เดือน
6 เดือนละแสดงว่า6 เดือนนี้ก็ครึ่งปีละใช่ไหมแสดงว่าชีวิตของคุณเดียเนี่ยมาแล้วขยับมาขยับมาอยากมาถึงประมาณจุดนี้ละครึ่งปีเพราะอันนี้มี12 เดือนใช่ไหมมาตรงนี้ละนี่ก็เหมือนกันครึ่งปีก็มาตรงนี้ละเริ่มมาตั้งแต่เดือนเมษามาจนถึงตรงนี้ละ ชีวิตเดินทางมาถึงจุดตรงนี้ละ6 เดือน ถ้าเมษาปีหน้าก็จะมาอยู่ถึงจุดนี้ละ เพราะว่านี่แต่ละช่องเนี่ยมี12 เดือน มาละจุดเนี่ยมันก็ต้องเท่ากันนะการเดินทางกันนะก็ว่าชีวิตเรากำลังฝึกฝนมาถึงจุดตรงนี้ เข้าใจไหมเข้าใจไหมโอเคเดี๋ยวเราจะอธิบายว่าตอนนี้ของคุณเดียเนี่ยจะตกด้านไหนด้านเนี้ยเป็นด้านวิญญาณ ด้านวิญญาณเนี่ยจะต้องเจออะไรชีวิตอะไรเกี่ยวกับจะทำอะไรอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันอธิบายให้พวกเราเดี๋ยวใครบางคนก็ตกด้านกายบางคนก็ตกด้านจิตเดี๋ยวเราจะให้พวกเราบวกของตัวเองกันว่าตกด้านไหน ให้เวลาสัก2 นาที ถ้าได้เสร็จไหมเสร็จไหม ใครอันนี้ด้านวิญญาณมีละเดี๋ยวขอด้านกายกับด้านจิตนะเดี๋ยวขอสัก2 ตัวให้ทำเลย
อันนี้ด้านกาย
นะของเราตกกายใช่ไหมโอ้ไวมากเลย
จี
อันนี้นี่เอาของนี่มาเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ ของคุณติ้วใช่ไหม คุณติ๋ว5
เตี๋ยว
กับ 8 5 กับ 8อ้าวแล้วปัจจุบันน่ะ เรายังไม่
แต่ว่าต้อง
อ๋อเราไม่ได้เขียนตัวบนนี้ใช่ไหม5 กับ 8 รวมแล้วได้5 178โอเค โอเคโอเค อันนี้กายมาไว้นี่นะ ถ้าใครไม่เข้าใจมองอาตมาอีกอันหนึ่งนะอาตมายกของคุณติ้วเลยนะ19เท่าไหร่60ใช่ไหม
1960
1960เท่าไหร่
02
02
23
23 960
01
01
27
27อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนั้น235ค่ะข้างบน
235อันนี้
268
20 23 02 23 20 23 01 27นี่เป็นอะไรนะ145นี่เป็น178ใครที่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็ เขียนไปนะใครไม่เข้าใจให้มองดูกระดาน นะ มองดูกระดานเราดูของคุณติ้วคุณติ๋ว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 ติ้วติ๋วอะไรนะ เลข5อยู่ตรงไหน เลข5มาใส่ตรงนี้เห็นไหม เลข8อยู่ตรงไหน8ใส่ตรงนี้ รหัสชีวิตอ่ะเนี่ยรหัสชีวิตนะ รหัสชีวิต โอเค5ไปแล้วเท่าไหร่6 5 6 7 8 9 1 2 3 4แล้วก็อันนี้8แล้วอะไรล่ะ9 1 2 3 4 5 6 7 8เดือนอะไรนะเดือนกุมภามาถึงเดือนนี้เดือนกี่เดือนละ8 เดือนละ ใช่ไหม8 เดือนแล้วแสดงว่าเนี่ยคุณอะไรนะคุณเตี๋ยวเนี่ยขึ้นมาแล้วเพราะครึ่งนี้มัน6 เดือนใช่ไหม8 เดือนก็มาจนถึงนี่ละ ถึงตรงนี้ละอันนี้ก็เหมือนกันมาขึ้นมา เกือบจะเหลือประมาณกุมภาอีก4 เดือนมันก็จะมาถึงจุดนี้ละชีวิตกำลังเดินทางมาถึงแสดงนี้ตกด้านไหนกาย ใครตกด้านนี้ไม่ว่ามุมนี้ก็กายใกล้จะสุดนี้ก็กายเหมือนกันนะตั้งแต่จุดนี้ก็กายเพราะว่ากายอันนี้มุมตั้งแต่กายก็เลยกำลังขยับขึ้นของคุณเดีย อะไรจิตไม่ใช่จิตวิญญาณ มาแล้วมาแล้วคุณบิ๊กมาแล้วคุณบิ๊กถึงไหนไม่รู้อุ้ยคุณบิ๊กตกอะไรไม่รู้เดี๋ยวใครช่วยดูหน่อยนะ อันนี้ขยับออกไปหน่อยอันนี้ โอเค
มีใครยังหาไม่เป็นบ้างครับ
พี่เลี้ยงช่วยใครไม่เป็นช่วยยกมือหน่อยเดี๋ยวโปรตุ้ยจะเข้าไปขยับไปดูให้หน่อย แล้วก็เอาใครตกด้านจิตบ้างใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นสิใครตกด้านนี้บ้าง
รหัสชีวิตเรารหัสอะไร
เดี๋ยวอาตมาจะมาเขียนข้างบนนี่เดี๋ยวเราจะอธิบายทีเดียว
เราเขียนใส่
นะ พวกใครตกด้านจิตเราตกด้านจิตอ่ะ งงๆอยู่แล้วไหน อันนี้ของเราเลข6ใช่ไหมเลข7ใช่ไหมแล้วก็6วันนี้แล้วทำไมเป็นเลข9อ่ะ7ใช่ไหม7นะ6 7 8 9 1 2 3 4 5อันนี้7 8 9 1 2 3 4 5 5 6 7โอเคแล้วคราวนี้เลข2ใช่ไหมเลข2อยู่ตรงไหนตรงนี้ เลข3อยู่ตรงไหนตรงนี้แสดงว่าอยู่ด้านวิญญาณไม่ได้ด้านจิต ถูกแล้วถูกแล้วมุมตรงนี้เห็นไหมก็ติ๊กตรงนี้หน่อยติ๊กเลข2นี่ วงกลมไปเลยเนี่ยตรงนี้ตกอยู่ตรงนี้นี่เนี่ยเอาของเรามาเป็นตัวอย่างเลยชื่อไหนชื่อไหน ของเราชื่อไหนเนี่ย ของเราชื่ออะไร ชื่อนา เนี่ยใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมอ๋อดูเรามาเจอแล้วนะใครไม่1964ใช่ไหม4 6 4 0 7 0 6ใช่ไหม0706
ก็ได้ทีละจุดนะครับ
6 4 0 5 6 7
อันนี้อะไรนี่รหัสอะไร
7 1 9ไม่ใช่
รหัส4 หรือ4
ดูนะ2023 0706 2023 05 27อันนี้ได้เท่าไหร่นะได้เท่าไหร่2อ่ะ7 7 14 14 15 16 7 18 19 20 ได้20ใช่ไหม นะ7 9 10 15 16 7 18 19ฮะ อันนี้ได้อะไร213ใช่ไหม9 10 10 15 16 18 19ฮะ10ใช่โอเค ใครไม่เข้าใจให้ดูตรงนี้ใครเข้าใจก็ทำของตัวเองเลย นี่จะด้านจิตนะ เอาเรามาดูของคุณนา คุณนาเห็นไหมเลข6รหัสชีวิตเลข6 6อยู่ตรงนี้ เลข7อยู่ตรงไหนเลข7อยู่ตรงนี้ โอเค6วิ่งมาเท่าไหร่7 8 9 1 2 3 4 5อันนี้7เป็นไงบ้าง8 9 1 2 3 4 5 6เลข2ตรงนี้อยู่ตรงไหน2อยู่ตรงนี้เห็นไหม เลข3อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ มันต้องอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยอันนี้ตกกายอันนี้ตกจิตอันนี้ตกจิตอันนี้ตกวิญญาณไม่ได้ ตำแหน่งตัวเนี้ยมันต้องอยู่ด้วยกันเท่ากันเห็นไหม มันต้องอยู่มุมเดียวกัน แสดงว่าของ คุณนานี่ ด้านวิญญาณด้านจิตนะกายจิตวิญญาณเรามาครบแล้วตอนนี้มีอันนี้กาย จิตวิญญาณ กายจิตวิญญาณอันนี้อยู่ด้านจิต ของคุณนานี่ฝึกฝนตั้งแต่ไหนละ ตั้งแต่2 ปีที่แล้วแหละไหมด้านจิตยาวมาผ่านมา1 ปีเข้าปีที่2เดือนละเดือน7นี่ผ่านมานานหรือยังกรกฎาสิงหากันยาตุลากี่เดือน เกือบ3 เดือนแล้วใช่ไหมเนี่ยก็ผ่านมาเลยนี่มาหน่อยหนึ่งละยังไม่ถึงครึ่ง ก็เลยมาหน่อยหนึ่ง ยังไม่ถึงครึ่งถ้าครึ่งหนึ่งก็เป็น6 เดือนละ ก็วิ่งมาแล้ว2 ปี2 ปีกับ 3-4 เดือน ก็มันจะชีวิตกำลังไล่มาอยู่ถึงจุดนี้ บางคนอะไรนะโปรตุ้ยบอกมีขาลงขาขึ้นนี่มันไม่มีขาลงขาขึ้นไม่ใช่ว่ามันลงไม่ใช่นะเดี๋ยวเราจะอธิบายเอาหาเจอกันเสร็จหมดหรือยัง ยังใครยังไม่เสร็จใครยังไม่เสร็จใครไม่เข้าใจยกมือขึ้น ฮะ ลงไม่ได้ทำไมลงไม่ได้ขึ้นไม่เป็น ไม่ตรงมันไม่ตรงกันใช่ไหมแสดงว่าเราต้องบวกผิดถ้ามันบวกผิดในสักจุดหนึ่งมันก็จะไม่ตรงกันเราดู3ดิ3 4 5 6 7 8 9 1 2ใช่ไหมอันนี้6 6 7 8 9 1 2 3แล้ว4เอ๊ะ1 1 2อันนี้ทำไมเป็น4อ่ะ1 2มันก็เป็น3มาสิแล้วทำไมเป็น4เนี่ยเดี๋ยวเราเดินเนี่ย6 7 8 9 1 2 3อันนี้เลข3สิ อันนี้เดี๋ยวมันนี่ปากกามันนี่หน่อยถึง อันนี้ก็เหมือนกัน3 4 5 6 7 8 9เห็นไหมนี่เลข9ใช่ไหม9แล้วก็1แล้วก็2ใช่ไหมอันนี้ก็6 7 8 9 1 2 3 3แล้วก็อะไรนะ4แล้วก็5โอเค ต่อไปเรามาดูเลข1เห็นไหม1 9 1 1อยู่ตรงไหน1อยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ย1อยู่ตรงนี้ แล้วก็4อยู่ตรงไหนโอ้ทำไมได้1 3 4 4อยู่ตรงไหนตรงนี้ แสดงว่าเรากำลังตกวิญญาณเหมือนกันเหมือนกับของใครอ่ะเหมือนกันใกล้เคียงกันเนี่ยตกด้านวิญญาณเนี่ยตกด้านวิญญาณเลยก็นั่งใกล้กัน ใช่อะไรไม่เข้าใจยังไงเนี่ยง่ายนิดเดียว โอเคอ่ะใครตกวิญญาณบ้างยกใครฮะ เอาปากกาลืมไปเอา คุณบิ๊กตกวิญญาณเนี่ยเข้าใจไหมอันนี้เราบอกให้ดูแล้วใช่ไหมตกด้านไหนกำลังอ๋อนะครับของคุณบิ๊กนี่ มาตกอยู่ที่โอ้2 ปีแล้วไหม19101จากนี่มาตรงนี้วิญญาณอันนี้ก็วิญญาณโอ้แถวหน้านี่19101 19101 3 คนเลยตกด้านวิญญาณหมดเลยโอ้โหแต่ว่า แรงมากเลยนะด้านวิญญาณเนี่ยสงสัยวิญญาณใครส่งมาเรียนไม่รู้ <laughs> นั่นแหละ19101นะโอเค อันนี้เข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้วอ่ะเขาตรวจสอบดูสิใครยังไม่เข้าใจยกมือหน่อยนึงทางนั้นเข้าใจหมดแล้วเนาะ ไม่เข้าใจใช่ไหม พ่อตุ้ยขออีกคนหนึ่งนี่อีกคนหนึ่ง ใครเข้าใจพี่เลี้ยงช่วยหน่อยเนี่ยตรงนี้โยมผู้ชายตรงนี้ที่ใส่แมสอ่ะนี่ ใครที่ไม่เข้าใจก็เดี๋ยวยกมือหน่อยเดี๋ยวพี่เลี้ยงจะไปช่วยดูให้ถ้าไม่ตรง เราจะเริ่มตรงไหนก่อนนะ
เราเกิด
พอดีเมื่อกี้เราเริ่มมีวิญญาณใช่ไหมมีคนเราคุยกันตรงกลางแล้วกันเอาวิญญาณก่อนก็ได้นะปกติบางทีจะมาจะคุยกายแล้วก็จิตแล้วก็วิญญาณ
19 อะไรนะปีบวก
อันนี้เอาวิญญาณก่อนก็ได้หมดไปก็ได้เดี๋ยวค่อยสรุปอีกทีนึง
5 เดือน 02วันที่
อ๋อเรามุมไหนมุมล่างมุมบนมุมซ้ายมุมขวาอ๋อถ้าของคนอะไรนะมุมบนสุดก็คือว่าตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ตรงนี้คือว่าด้านจิต
ตัวนี้ก็คือตรงนี้
ตกด้านจิตด้านนี้ ถ้ามุมนี้ก็เป็นด้านกาย
บวกเข้าไป1
มุมนี้เป็นด้านวิญญาณนะมุมทางนี้วิญญาณมุมบนนี่ก็เป็นด้านจิต โอเคเดี๋ยวเราคุยเอานี้กัน
ปีนี้ปีอะไร
เอาวิญญาณก่อนก็แล้วกันใครตกด้านวิญญาณบ้างยกมือขึ้น
เดียวกันนี้7 8
ไม่มีแค่อันนี้ คุณติ้วตกอะไร
ตรงนี้
กายใช่ไหมกายคุณติ้วกายนะโอเคมาฟังดูเรื่องวิญญาณนั้นตกวิญญาณเป็นยังไงบ้าง
ปีจีนก็ทำเหมือนกัน
น้ำจะมาเป็นเขาจิบน้ำกัน
ก็ปีจีนตั้ง แล้วก็ปีนี้ตั้ง
อ้าว ด้านวิญญาณนี่จะเป็นด้านอะไรนะ บางคนก็ตกอยู่ตรงนี้บางคนกำลังมาตรงมุมนี้บางคนกำลังมาละ
ของเรารหัส
อย่างของคุณบิ๊กนี่มาถึงนี่ละนะ
เราก่อนรหัสนี้เรารหัสอะไรใส่ตรง
วิญญาณนี่จะไม่เกี่ยวกับปัญหาใครสักคนเลยปัญหาตัวเองล้วนๆแต่ว่าถ้าเครียดเนี่ย3
ตารหัส
ปีเนี่ยจะเป็นปีอะไรนะปีที่เครียดใคร
ปีบวกอ่ะเรารหัสอะไร
เครียดตัวเอง ปวดหัวตัวเองเป็นไหมเป็นไหม เครียดกับตัวเอง
เปลี่ยน2
แล้วก็ไม่เกี่ยวกับหน้าการงานไม่เกี่ยวกับปัญหาคนคือตัวเองให้ตัวเองความเครียดของตัวเอง
แล้วขึ้นไปบวก1ก็เป็น
เนี่ยแล้วเสร็จแล้วนะปกติเนี่ยคนไม่ค่อย ชอบไปทำวัดทำบุญไปวัดไปวาไปเรียนไปอะไรแต่พอมาตกอะไรเนี่ย
เวลา
ด้านวิญญาณเนี่ยปุ๊บ
ไปเลย
อยู่ๆเฮ้ยไปไหว้พระอยู่ๆไปเรียนโน่นเรียนนี่ไปเรียนเข้าวัดเข้าวามันจะเป็นคนว่า
เราเอา
อะไรนะ
2023
ชอบทำบุญสุนทานชอบปฏิบัติธรรมชอบอะไรเนี่ย เป็นไหมเป็นไหม
เดือนอะไร
คุณบิ๊กเป็นไหม
เดือน
2-3 ปีมานี่รู้สึกจะโอ้โหเรียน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 นะเพราะว่าไอ้วิญญาณเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
เดือน 8ก็ 08 อ๋อได้
ต้องพัฒนาตัวเองยกระดับตัวเอง
วงกลมที่7
หาความหาเรียนรู้อะไรคือว่าพัฒนาตัวเองให้ขยับขึ้นอีก
เดี๋ยวตรงนี้ไว้ตรงกลาง
เราเป็นพนักงานมันต้องขยับขึ้นมาเป็นผู้จัดการผู้บริหารผู้อะไรมันต้องขยับตัวเองโดยเฉพาะใครที่ปีนี้ตก 19101
แล้วเราก็มาคิดปีจีน
หรือว่าอะไรเนี่ยสมมติเราเป็นพนักงาน
ก็เอารหัส เราปีจีน
เงินเดือนก็ไม่ขึ้น
อะไรเลข
ตำแหน่งก็ไม่ขึ้น
อันนี้ปีสากลไง
สรุปแล้วเตรียมตัวไง สั่งใบลาเลยดีกว่า
อันนี้คศ
ลาออกดีกว่าไม่ทำละโอ้แต่พอดีโอ้โหปีนี้กะจะลาออกแล้ว
อันนี้ปีจีน
เท่าแก่ขึ้นเงินเดือนให้อีกขึ้นตำแหน่งให้อีก
ก็คิดดิอันนี้ปีจีน
ก็ต้องอยู่ต่อนั่นนะอีก 9ปีนึงกว่าจะได้ออกไม่แน่อันนี้แหละอะไรนะวิญญาณนี่เป็นปีที่ว่าต้องพัฒนาตัวเองบางทีถ้าเป็นราชการก็ได้
แล้วก็ปีจีนเราก็ใส่ 1
C1 C2 C3 C4 C5 C6 C7 C8 อะไรตำแหน่งขึ้นดาวขึ้นอะไรอะไรขึ้น
9 อยู่ยอด
ก็จะมีอะไรขึ้นเป็นไหมเป็นไหม
1
ใครที่มี19101บางครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าตำแหน่งขึ้นนะเงินเดือนขึ้นก็ดีหรือว่าความคิดอะเป็นการมีช่วงเนี้ย
3 5
ความคิดอะไรการเปลี่ยนแปลงความคิดมากเลย
จีนเรารวมกันได้เท่าไหร่ เขียน 178
เปลี่ยนคือว่าหน้ามือเป็นหลังตีนเลย เปลี่ยนแปลงมากเลย
วงกลม 8 มันจะตรงกันเห็นไหม
นะ พลิกเลยอ่ะไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ พลิกคดีคดีพลิกผันจากจะต้องติดคุก8 ปี
อธิบายให้ ฟัง
เหลือปีเดียว
เอาปีคริสต์ศักราชก่อน
เดี๋ย <laughs> วอะไรนะ เดี๋ยววัน5 ธันวาเดี๋ยววันปิยะ
ตัวคิดอยู่ตัวคริสต์ศักราชจีน
เหลืออีก 6 เดือน เดี๋ยว5 ธันวาอ่ะเหลืออีก3 เดือนเดี๋ยวได้ออกละ
เอาเขียนมาเดือนที่เกิดใหม่เลย
นี่แหละคือว่า คดีพลิกผันหรือว่าอะไรเนี่ยคนที่แบบว่าเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย
ก็เขียนสามเหลี่ยมดิ ก็รหัสอะไรรหัส2นะก็ตัว2ก็คูณ
โอเคเดี๋ยวรอโปรตุ้ยตรงนั้นกัน
แล้วคำนวณขึ้นมาเท่าไหร่ได้7
นะของเราอ่ะของเราเพิ่งเริ่มต้นไหนไหมเริ่มต้นตัวนี้อันนี้เพิ่ง6
ไม่ใช่
เดือนเหลืออีก2 ปีครึ่ง
1
ต้องฝึกฝนเนี่ยเรื่องวิญญาณเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเองอัปเดตตัวเอง สมมติว่าตอนนี้เป็นเราเป็นนวดละนวดไทยนวดทะเลสักนวดราชนักโอ้มาเอานวดถนอมต่อเดี๋ยวไปตอกเส้นแม่คุณดาวต่อเดี๋ยวไปตอกเส้นอาจารย์ศรีไพรต่อเดี๋ยวไปเรียนต่อมันก็จะคือว่ามันเป็นการอัปเดตพัฒนาตัวเองตลอด
นี่รวมกันได้เท่าไหร่ เอาฐานตรงนี้
เข้าใจไหมมันจะเป็นยกระดับพัฒนาตัวเองเหมือนกับว่า active ตัวเองให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นให้จิตวิญญาณเราพัฒนาสูงขึ้นเป็นมนุษย์ขึ้นสูงขึ้น ใช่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 
ทีนี้
มันจะยกระดับตัวเองพัฒนาตัวเอง มันไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยมันอยู่ที่ตัวเราจะพัฒนาตัวเราเองไหมหรือว่าอะไรเนี่ย ใช่ใช่จิตวิญญาณของตัวเองจิตวิญญาณของตัวเองสูงขึ้น อันนี้เข้าใจหรือเปล่าใครที่ตกวิญญาณเข้าใจไหม
ปีจีนเราก็เอาปีจีนตั้ง
คุณบิ๊กเข้าใจไหมพอเข้าใจไหม
แล้วก็ทำสามเหลี่ยมอย่างนี้
มาสายตามทันหรือเปล่า คุณพี่เข้าใจปะ มึนๆอยู่
ก็ทำแบบนี้ดิเราจะรู้ว่า
ยังมึนๆอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอโปรตุ้ยมาอธิบายนะบางคนนี่จูนขึ้นคุณโปรตุ้ยง่ายหน่อยโอเคต่อไป วิญญาณเราคุยจบแล้วนะ อะไรใครที่นั่งเมื่อกี้อะไรนะคุณอะไรเนี่ยเข้าใจยังเข้าใจแล้วนะแล้วตกไหน ตกกายโอเคมานี่นะตกกายเอาเรามาดูตกกายเป็นไงบ้าง อาตมาขี้เกียจอยู่ปวดเมื่อยนะ ใครตกกายบ้างยกมือ เยอะไหมเยอะไหมถ้าเยอะก็คุยนานหน่อย ตกกายนี่เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ กายนี่คือว่าอันดับแรกก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพ กายก็คือว่าสุขภาพร่างกายนี่แหละจำง่ายๆบางทีไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยมีไหมคนบางคนไม่เจ็บไม่ป่วยอยู่ๆดีๆมาถึงตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวก็ฝนตกแดดออกพายุเข้าอะไรเอาอะชิวเป็นหวัดละเป็นไข้ละเดี๋ยวไปหาหมอละเดี๋ยวเจอโควิดละ แต่ช่วงนี้ต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพร่างกาย มันจะเกี่ยวกับร่างกายเราโอเคมันเป็นอีกอันหนึ่งด้านวัตถุด้านกายเนี่ย เสร็จแล้ว สมมติว่า <coughs> เครียด ถ้าเป็นความเครียดนี่ ร่างกายเนี่ยความเครียดนี่คือจะเครียดเรื่องอะไรสุขภาพร่างกายแล้วก็เครียดเรื่องอะไรหน้าที่การงาน บางทีการงานนี่เปลี่ยนงานย้ายงานเกี่ยวกับการโยกกันย้ายอย่างกับคุณอะไรคุณติ้วคุณติ๋วเนี่ยไหมเจอเลข5ไปด้วยเนี่ยโอ้โหมีการอาจจะโยกย้ายงานโยกย้ายตำแหน่งหรือว่าเปิดร้านค้าเปิดกิจการเปิดอะไรมันเกี่ยวกับการแบบว่าเริ่มต้นนะการเริ่มต้นอะไรได้เลยสมมติว่ามีคนมาถามเรามาถอดรหัสดูว่าเนี่ยฉันจะเปิดร้านจะทำธุรกิจจะเปิดบ้านจะซื้อบ้านจะซื้อที่ดินจะขายรถซื้อรถหรือว่าอะไรอันนี้มันเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปสมมติเรามีที่ดินนานเราไม่ได้ขายสักทีเลยพอมาถึงทีนี้ปุ๊บมันอยากขายที่ดินละ หรือว่าเราไม่มีบ้านอยู่หรือว่าอะไรเราบ้านเราอยู่บ้านเราเก่ามากเราจะสร้างใหม่ทุบแล้วสร้างใหม่ มันเกี่ยวกับนะการซื้อมาหรือว่ารถคันนี้เราซื้อมาขับมา นานละจนอะไรนะอะไรอะไรโอ้โหยี่ห้อมันตกละเราจะเปลี่ยนรถคันใหม่ก็ได้ มันเป็นการซื้อมาขายไปนะ ใช่ถ้าตกท้องกายเนี่ยมันจะเกี่ยวกับด้านวัตถุซื้อบ้านซื้อรถขายที่ดิน เปิดร้านเปิดกิจการทำธุรกิจอะไรที่มันเกี่ยวกับการเริ่มต้นการสตาร์ทเนี่ยได้เลยเปิดกุญแจขายตรึมเลยไปเหยียบเลยไม่ต้องไปสนใจเลย ถ้าบนสุดอ่ะโอเคถ้าบนสุดเนี่ยมันใกล้จะไปนี่แหละใกล้ไปแสดงว่าเราต้องย้อนดูมา2 ปีที่แล้วเอ๊ะสุขภาพเราเป็นไงบ้าง เจอโควิดคนอื่นเนี่ยรอบโควิดมาหวุดหวิดหวุดหวิดบิดมาตลอดเราไปที่ไหนเดี๋ยวก็เจอโควิดอีกเดี๋ยวก็เจอโควิดอีกเป็นแล้วเป็นเล่าโอ้โหเกือบจะเอาตัวไม่รอดช่วงโควิดนี่แหละคือว่าสุขภาพ2 ปีมาเนี่ยแย่มากเลย นี่แหละคือว่าต้องระวังเรื่องร่างกายไงแล้วก็บางทีเกี่ยวกับเครียดการงานโอ้โหพวกติดตำแหน่งหน้าที่การงานมาเจอโควิดปุ๊บปิดหมดเลยผู้จัดการก็ลดลงมาเงินเดือนก็ไม่มีอะไรไม่โอ้โหเครียดเลยคือว่าสุขภาพร่างกายเลยแย่ด้วยนี่อะไรไหมการงานไม่มี กำลังสร้างบ้านอยู่ผ่อนรถอยู่โอ้โหอะไรอะไรมามรสุมเลยมาเนี่ย การความเครียดมาเต็มเลยเนี่ยก็เรียกว่าด้านกายเนี่ยเครียดการงานเครียดสุขภาพเครียดเรื่องหนี้เรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องที่ดินมากันเป็นชุดเลย เป็นไหมเป็นไหม ใครที่มีปัญหาตกทางกายเนี่ยถ้ามาถึงนี่ปุ๊บเราต้องย้อนดูไป2 ปีแต่กำลังเริ่มต้นเนี่ยเราต้องดูถามคุณติ้วคุณติ๋วเนี่ยมีโครงการจะสร้างบ้านใหม่ไหม จะซื้อบ้านสักหลังไหมหรือว่าจะเปลี่ยนรถไหมกำลังคิดอยู่จะเอารถอะไรดีเอาฮัมเมอร์หรือว่าเอาเจสแอร์หรือว่าอะไรหรือว่าอะไรคิดเลยโรลส์รอยหรือว่าอะไรคือว่าช่วงนี้คือว่าวางแผนได้เลย ทำได้เลยลุยได้เลย มีไม่มีใครที่ตกร่างกายจะเปิดร้านจะเปิดคลินิกจะเปิดโรงเรียนเกี่ยวกับการเปิดในการอันนี้เริ่มต้นเนี่ยลุยเลยไม่ต้องกลัว เข้าใจหรือเปล่า
ถ้าเหมือนหนูนี่ต้องรอให้ถึง2 ปีครึ่งแล้วหนูถึงจะเปิด
อ๋อใช่ของเราเนี่ยต้องหลังสองปีครึ่งเนี่ยเราถึงจะต้องค่อยเริ่มต้นเปิดร้านเปิดกิจการช่วงเนี้ยเราเป็นหน้าที่อะไรนะเรียนสอบใบประกอบสอบใบโรคสอบใบอะไรให้มันผ่านอะไรเป็น3 ปีกำลังคือว่าเป็นต้อง active ตัวเองอ่ะแล้วก็ต้องเขียนบางทีตกด้านวิญญาณคือว่าต้องเรียนรู้แล้วก็วางแผนเพื่อที่จะ ก้าวไปข้างหน้าต่อไปอะไรทำนองนี้นะ โอเคอันนี้เรื่องกายพอยังกาย พอไหม ฮะ อ๋อเนี่ยเดี๋ยวจะคุยอยู่บนยอดนี่ต้องอ่านโน้ตจิตวิญญาณ โอเคไหมเรื่องกายพอไหมโอเคเดี๋ยวเราจะมาสรุปอีกทีหนึงนะต่อไปมาดูเรื่องวิญญาณดูเรื่องอะไร จิต